สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนผมเปกตลิโชคนะครับวันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตขอบคุณนะครับราชวิทยาลัยจุฬาภรครับสำหรับวัคซีนเข็มแรกของผมเองเลยนะครับก็จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าอยากเชิญชวนคนไทยทุกคนให้มาฉีดกันเยอะๆเลยครับวันนี้คนน้อยมากๆเลยนะครับและยังมีสเปซสำหรับทุกคนอยู่เรื่อยๆเลยนะครับมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยครับไม่เจ็บไม่อะไรเลยครับ วันนี้ผมมาทำให้ดูแล้วนะครับทุกคนก็อยากให้ทุกคนนะครับลงทะเบียนแล้วก็มาใช้สิทธิ์กันเยอะๆเลยครับแบงน้องเราไปนิดนึงทำไมไม่แปงคตัดสินใจอยากระเีดวัคซี่ครับจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องทํากันนะครับเพื่อประเทศของเราเพื่อโลกของเรานะครับจะได้ไม่แพร่เชื้อกันไปก็สําหรับผมเองก็มีโรคประจําตัวอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าถามคุณหมอผู้เชี่ยวชาญแล้วคุณหมอบอกว่าไม่เป็นไรนะครับมันไม่เกี่ยวข้องกัน อะไรอย่างเงี้ยผมเพื่อนแตินใจมาฉีดนะครับ<ช>เพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อคนรอบข้างคร<ม>อบครัวเรา<ม>พเรา<ม>พื่อนๆเราจะได้ไม่เป็นอ,อ่ไม่เป็นแบบผา่าไปให้เขาติดนะครับแปลว,ว่าก่อนหนะ้าที่จะมาฉีดคือพี่ไปก็ทำกันบ้านก่อนนะครับสุขภาพตัวเองเอใช่ครับแก็ปรึกษาพแพทย์ก่อใช่ครับก็ก่อนที่จะมาฉีดนะครับมผมก็ไปปรึกษาคุณแพทย์คุณหมอส่วนตัวเลยนะครับแล้วก็ถามเพราะว่าจะมีจะเป็นอะไรไหมในเมื่อเรามี โรคประจำตัวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับคือหมอบอกไม่เป็นไรไม่เกี่ยวอะไรเลยก็สามารถาฉีดได้ปกติและทำกิจวัตรประจําวันได้ตามปกตินะครับคอนเฟิร์มว่าไม่เจ็บจริงๆนะครับแล้วก็ไม่รู้ตัวด้วยว่าฉีดไปแล้ว <mm ก็ยังไงเชิญชวนทุกคนนะครับลองมาฉีดนะครับไม่ว่าจะที่ไหนในประเทศก็ได้นะครับมีตั้งหลายแห่งนะครับมาฉีดกันเยอะๆเลยนะครับแล้วเราก็จะได้รีบพัฒนาเรารีบหาย จากโควิด19ทีกันเร็วๆแล้วเรากลับมาใช้ชีวิตกันเหมือนเดิมเร็วๆนะครับหลังจากฉีดเสร็จแล้วเป็นยังไงหลังจากฉีดเสร็จก็แบบนี้ครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับไม่มีอาการอะไรนะครับก็เดี๋ยวลองดูอาการอีกสักหนึ่งชั่วโมงอะไรนะครับแ้วก็คุณหมอบอกใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยครับบ่อน้าที่จะตัดถุงใจฉีดพี่เป๊กตัดถุงใจนานไหมี่เดไม่นานนะครับก็คือจริงๆแล้ววันนี้มาเป็นตัวแทนของแกรมมี่เลยนะครับก็ อยากจะมาบอกให้วัยรุ่นทุกคนเลยนะครับว่าจริงๆมงันคนไหนที่กลัวเข็มยังไม่อยากฉีดไม่มีโอกาสหรือรอส,สิ่งที่ดีกว่าหรือว่ารอเพื่อนอะไรเงี้ยไม่ต้องรอหรอกครับผมว่าดีที่สุดคือมาฉีดก่อนเลยดีกว่านะครับเพราะเราไม่รู้เลยว่าเราจะสามารถติดกับจากใครที่ไหนยังไงก็ได้อะไรเงี้ย<ม>ก็มมผมว่าเป็นประโยชน์กว่าครับมผมเลยตัดสินใจมาฉีดหัวว <Okay, S 1> ัคซีนที่ ีใ,ใช่ครับการฉีดวัคซีนที่ดีที่สุดคือการฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดนะครับเราจะได้ ทำให้ประเทศของเราฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วนะครับยังไงผมก็ขอบเป็นกําลังใจให้กับทุกทกคนเลยนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ทีนะครับทาง Grammy เองนะครับศิลปินทุกคนนะครับก็เป็นกําลังใจให้นะครับอยากจะให้ทุกคนสู้ๆเ้ืยอความแข็งแกร่งของทุกคนแล้วนะครับผมว่ามันจะต้องผ่านไปได้ด้วยดีนะครับยังไงสู้ๆกันนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ